แอมแชร์
ชะแดตอนนี้แอมอยู่ที่ร้านนมนัวค่ะ อยู่ที่โชคชัยสี่ ซอย สี่สิบเอ็ด ค่ะ ตามเข้าไปข้างในเลยค่ะ ขอบคุณครับ โอ้โห ร้านนมนัวนะคุณผู้ชม มีเด็กเสิร์ฟที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยค่ะ น้องชื่ออะไรครับ
โมจิครับ
น้องโมชิวันนี้มีเมนูอะไรให้พี่แอมแนะนำมั่ง
อืม ของหวานเหรอครับ
อืมของหวาน
อันนี้ครับ
นี่คืออะไรครับ โอ้ยมาแล้วเจ้าของร้านตัวจริงค่ะ สวัสดีค่ะ ทำไมถึงใช้แรงงานเด็กล่ะคะ
ช่วงนี้ก็หยุดโควิดนะคะ โรงเรียนปิดเทอมก็ให้มาช่วยที่ร้านนะคะ มาทำงาน
อ๋อ น้องคนนี้คือพนักงานเสิร์ฟหรือเปล่าคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะเป็นอะไรครับ
เป็นอะไรกับแม่คะ
แม่เป็นพนักงานเสิร์ฟข่าวครับ
อ้าว อ๋อชั่วคราวเหรอคะ
จริงๆน้องเนี่ยคือลูกชาย
ลูกชายคนโตค่ะ ถ้าสังเกตเห็นดีๆ ใต้ป้ายนมนัวอันเก่าเลยอะค่ะ จะเขียนว่า by โมชิมาริ โมชิก็คือคนนี้ค่ะ แล้วก็ชื่อลูกสาวอีกคนนึงคนกลาง จริงๆเราจะตั้งอยู่ที่ตลาดเจเจกรีนค่ะ เราทำสาขานั้นเป็นสาขาแรกแล้วประสบความสำเร็จมากเงี้ยค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราจะขยายเวลาให้ลูกค้าได้ทานได้ทุกวัน เราก็เลยมาเปิดที่นี่ค่ะ จุดเด่นของร้านแพรวก็คือรสชาติอะค่ะ เราจะไม่ทำรสชาติที่มันหวานโดดนะคะ แล้วก็เนื้อขนมปังของเราอะค่ะ จะแตกต่างจากที่อื่น เพราะว่ามันเป็นสูตรของเราเฉพาะเลยค่ะ เราผลิตเอง คิดค้นสูตรได้เอง มีสูตรของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ เราก็มาปรับใช้แล้วก็มาเปิดร้าน
นี้ต้องลองแล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจัดให้เลย
อืมหน้าตาน่าทานมาก คุณแพรวแนะนำเมนูหน่อยค่ะว่าเมนูที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูขายดีนะคะ
ค่ะ
ของที่ร้านจะเป็นสังขยาเผือกค่ะ
ค่ะ
เราใส่เนื้อเผือกลงไปในตัวซอสแบบเข้มข้นเลยค่ะ เราจะเน้นมากเลยค่ะ ก็คือไม่ให้รสชาติหวานมากจนเกินไปอะนะคะ ค่ะ ตัวต่อมาก็จะเป็นสังขยาใบเตยนะคะอันนี้พาจะ
ค่ะ
top ด้วยฝอยทองค่ะ เป็นการ add on เพิ่มเข้าไป
อืม
แล้วก็ซอสอะค่ะ
อืม
เราจะทำสดใหม่ตลอดค่ะ เมนูต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบานอฟฟี่ค่ะข้างล่างจะเป็นขนมปังนะคะ ทาเนยฉ่ำๆเลยราดด้วยซอสช็อกโกแลตนะคะ ต่อมาเป็นกล้วยหอมค่ะ แล้วก็ราดซ้ำด้วยซอสคาราเมลนะคะ ข้างบนก็จะ on top ด้วยวิปปิ้งครีมค่ะ วิปครีมของเราก็จะนุ่มละลายในปากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราใช้เป็น Dairy Product นะคะ ทานไปก็จะไม่มีพวกไขมันพวก trans fat อะไรเงี้ย ลำดับต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัว combo toast นะคะ เวลาสั่งเมนูนี้ก็คือลูกค้าก็สามารถเลือกรสชาติของไอศครีมเองได้ด้วยค่ะ อย่างตัวไอศครีมเนี้ยค่ะ ของที่ร้านเราก็จะเลือกใช้เป็นไอศครีมพรีเมียมนะคะ ก็จะมีความเข้มข้นของรสชาตินะคะ ลำดับต่อมานะคะก็จะเป็นปังเย็นอาโกโกนะคะ
ค่ะ
ที่จริงที่ร้านมีให้เลือกหลายรสชาติค่ะ แต่วันนี้เอามาให้คุณแอมทดลองทานก็จะเป็นปังเย็นนมชมพูนะคะ แล้วก็ถ้าทานที่ร้านใช่ไหมคะ เสร็จแล้วอยากซื้อกลับบ้านนะคะ หรือว่าซื้อเป็นของฝากเราก็มีขนมปังครีมนมเนยสดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมีให้เลือกทั้งหมด
ค่ะ
สิบสี่ รสชาติเลยค่ะ ข้างในจะสอดไส้ด้วยครีมนะคะ เป็นรสชาติตามที่ระบุอยู่ข้างหน้ากล่องเลยค่ะ
ค่ะ
ทางร้านก็จะต้องให้ลูกค้าค่ะมาลงชื่อต่อคิวไว้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะผลิต
ถ้าเกิดว่ามาร้านนมนัวเนี่ยลืมเรื่องอ้วนไปเลยนะคะ ต้องกินให้เต็มที่ เอาให้สมกับที่อยากกินของหวานเลยค่ะ
Full fat full อร่อยนะคะ ค่ะ ร้านนมนัวนะคะ สาขาโชคชัยสี่ ตั้งอยู่บนถนนโชคชัยสี่ ปากซอย สี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ร้านเปิดบริการทุกวันค่ะ เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะคะ ไม่มีวันหยุด สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง หก ห้า เก้า สอง เก้า หก หก นะคะ หรือว่าจะสอบถามเข้ามาใน Facebook ก็ได้ค่ะ มีแอดมินคอยตอบข้อความอยู่ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอขอบคุณคุณแพรวมากเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้แอมขอแชร์ค่ะ
แอมแชร์